ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนแน่ บางคนบอกว่าความเงียบเกิดขึ้นในชั่วพริบตา แต่สำหรับผมมันเหมือนคลื่นลูกใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาช้าๆ แล้วพรากทุกอย่างไป เสียงสุดท้ายที่ผมจำได้ก่อนทุกอย่างจะเงียบคือ เสียงกรีดร้องของเธอ ธันวา ระวัง จากนั้นไม่มีอะไรอีกเลย เสียงนั้นฝังลึกในหัวผมจนถึงทุกวันนี้ เสียงที่แม้ผมจะไม่ได้ยินมันอีกแล้วด้วยหู แต่มันยังก้องอยู่ในความทรงจำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมเคยคิดว่าคำพูดสุดท้ายในชีวิตของคนเรา จะต้องยิ่งใหญ่ หรือเต็มไปด้วยความหมาย แต่ของเธอมันคือเสียงเตือนที่เปี่ยมด้วยความห่วงใย แม้ในวินาทีที่เธอเองก็กำลังตกอยู่ในอันตราย จากเสียงกรีดร้องกลายเป็นเสียงเงียบ เงียบจนผมได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เงียบจนแม้แต่เสียงหัวใจก็เหมือนจะหยุดเต้น ความเงียบที่เหมือนจักรวาลทั้งใบสูญเสียแรงโน้มถ่วง ทิ้งให้ผมลอยอยู่ในที่ว่างที่ไม่มีทิศ ไม่มีแสง ไม่มีอะไรเลย ผมลืมตาขึ้นในโรงพยาบาล ทุกอย่างขาวโพลน สว่างเกินจริง แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย เหมือนผมถูกตัดขาดออกจากโลกไปอย่างสิ้นเชิง ผมเห็นแม่ร้องไห้ เห็นหมอพูดกับผม เห็นเพื่อนสนิทจับมือผมแน่นๆ แต่ผมไม่ได้ยินอะไรเลย เหมือนทุกคนพูดอยู่หลังผนังกระจกหนาๆ ที่ไม่มีทางทะลุเสียงมาได้ ผมพยายามขยับปากถามว่าขวัญอยู่ไหน แต่ไม่มีใครตอบ สิ่งที่ผมเห็นมีแค่แววตาเศร้า น้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่มีคำอธิบาย ผมเริ่มรู้และไม่อยากรู้พร้อมกัน แล้วความจริงก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละอย่าง ผมไม่สามารถได้ยินอีกแล้ว และเธอ ขวัญ คนรักของผม เธอจากผมไปแล้ว ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ แต่ผมรู้จากสีหน้า จากน้ำตา จากมือที่ลูบแขนผมเบาๆ โดยไม่มีคำพูดปลอบใจใดๆ มันไม่ใช่แค่ความเงียบของหู แต่มันคือความเงียบในใจ ในจิตใจลึกที่สุดของผม เหมือนโลกที่เคยมีเสียง กลายเป็นภาพเงียบงัน ที่ฉายซ้ำโดยไม่มีทางหยุด และที่โหดร้ายที่สุดก็คือ ขวัญ จากผมไป พร้อมกับเสียงสุดท้ายที่เธอมีให้ผม และผมไม่เคยมีโอกาสได้พูดอะไรตอบกลับเลยสักคำ วันนั้นโลกทั้งใบของผมหยุดนิ่ง และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ความเงียบก็ไม่เคยจากไปจากชีวิตผมอีกเลย ผมกลับมาบ้านในอีกหลายสัปดาห์หลังจากออกโรงพยาบาล มันเป็นบ้านหลังเดิมที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกัน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงดนตรีคลอเบาๆ และเสียงเธอร้องเพลงผิดคีย์อย่างไม่เคยอายใคร แต่ครั้งนี้มันเงียบเหลือเกิน เงียบจนผมได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองสะท้อนอยู่ในห้อง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ไม่มีเธอ ไม่มีแม้เงาของเธอ ไม่มีแม้เสียงฝีเท้าเบาๆที่มักจะเดินมาโอบผมจากด้านหลัง เวลาอยู่ในครัว ไม่มีแม้เสียงหัวเราะกลั้วน้ำเสียงงอนๆ เวลาเธอทำของตกเองแล้วโทษผม ผ้าม่านลายดอกไม้ที่เธอชอบยังพริ้วไหวตามลมหน้าต่าง หมอนบนโซฟาที่เธอมักหนุนหลับระหว่างดูซีรีส์ยังบุ๋มเป็นรอยเดิม กรอบรูปของเราสองคนที่เธอวางไว้บนโต๊ะ ข้างเตียงยังตั้งอยู่ในมุมเดิมอย่างไม่ไหวติง แม้แต่ถ้วยกาแฟสีเขียวอ่อนที่เธอชอบก็ยังวางอยู่บนชั้นเหมือนวันก่อน กลิ่นของเธอยังอยู่ในผ้าม่าน ในผ้าห่ม ในเสื้อตัวเก่งที่ยังแขวนไว้เหมือนเจ้าของ จะกลับมาใส่อีกเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเผลอยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าอยู่นานนัก แค่เพื่อจะได้กลิ่นนั้นอีกนิด แค่เพื่อจะรู้สึกว่าเธอยังอยู่ ยังไม่จากไปไหน มันเหมือนเธอแค่เดินออกไปซื้อของข้างนอก แล้วจะกลับมาในอีกไม่กี่นาที ผมเฝ้ารอฟังเสียงไขกุญแจหน้าประตูทุกวัน แม้จะรู้ว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ความจริงก็ค่อยๆทำหน้าที่ของมัน ขวัญไม่มีวันกลับมาแล้ว ไม่มีเสียงของเธอ ไม่มีเสียงหัวเราะที่แทรกเข้ามาเวลาผมทำหน้าจริงจังเกินไป ไม่มีเสียงบ่นเวลาผมลืมวันสำคัญ ไม่มีเสียงปลอบใจเวลาผมเครียด ไม่มีเสียงกระซิบว่าฝันดีนะ ที่เธอมักพูดเบาๆก่อนนอนข้างหูผม มันเป็นความเงียบที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต เพราะมันเต็มไปด้วยเสียงที่ผมเคยมี แต่มันไม่มีอีกแล้ว ผมเริ่มนั่งอยู่หน้ากระดาษเปล่า ไม่มีจุดหมาย ไม่มีคำพูดใดจะเขียน แต่หัวใจผมมันพยายามพูดอะไรบางอย่าง เหมือนมันร้องเรียกชื่อเธออยู่เงียบๆในทุกลมหายใจ แล้ววันหนึ่งผมก็เขียนชื่อเธอลงไปในหน้ากระดาษ ขวัญ จากนั้นก็เริ่มเขียนทุกอย่างที่อยากพูดกับเธอ คำขอโทษที่ไม่ได้พูด ความรักที่ไม่ได้แสดงออก ความกลัวที่ไม่เคยกล้ายอมรับ จดหมายที่ไม่มีคนอ่าน ไม่มีคนตอบ ไม่มีที่อยู่ปลายทาง แต่ผมก็เขียน เพราะมันคือเสียงเดียวที่ยังอยู่ในใจผม เสียงที่ทำให้ผมยังรู้สึกว่าผมยังรักเธอ และเธอยังอยู่ในความเงียบนี้กับผมเสมอ คืนหนึ่ง ในความเงียบที่หนาวเย็น ผมนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีสายฝนโปรยปราย โลกภายนอกชุ่มด้วยหยาดน้ำฝน แต่โลกภายในผมกลับแห้งผาก เหมือนถูกเผาโดยไฟของความคิดถึง และความรู้สึกผิดที่ลุกโชนอยู่ในใจ ผมเปิดสมุดจดของตัวเอง เขียนคำว่า ขวัญ ลงไปบนหน้ากระดาษ แล้วมองดูมันอยู่นานแสนนาน แค่ชื่อของเธอก็ทำให้หัวใจสั่น ความทรงจำหลายพันฉากไหลย้อนกลับมาราวกับถูกเปิดประตูระบายน้ำ ผมนึกถึงวันแรกที่เรารู้จักกัน เธอยื่นกาแฟผิดแก้วให้ผมในร้านคาเฟ่เล็กๆ ถึงตอนนั้นเธอจะหน้าแดงอย่างเขินอาย แต่ผมจำได้ว่ารอยยิ้มเธอสวยมาก จนผมอยากให้เธอสั่งผิดแบบนั้นทุกวัน น้ำตาผมเริ่มไหลช้าๆ โดยไม่รู้ตัว มือเริ่มสั่น และสมองก็หมุนวนกับคำถามเดิมๆว่า ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมไม่เป็นผม ทำไมเราต้องจากกันโดยไม่มีคำอธิบาย ทำไมเสียงสุดท้ายของเธอคือคำว่า ระวัง แต่ผมกลับไม่ทันระวังอะไรเลย ในจังหวะที่ใจผมกำลังจะแตกสลาย ท่ามกลางความเงียบที่หนักอึ้ง ผมกลับได้ยินเสียงหนึ่งในหัว มันไม่ใช่เสียงจริง แต่มันชัดเจนในใจมากพอที่จะทำให้ผมชะงัก อย่าร้องเลยธันวา ฉันยังอยู่ตรงนี้ ผมเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ไม่มีใครในห้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แต่เสียงนั้นยังคงอยู่ในหัวผม ชัดเจนและอบอุ่นเหลือเกิน มันเป็นน้ำเสียงของขวัญ เสียงที่ผมจำได้ดีที่สุดในชีวิต เสียงของเธอไม่ดัง ไม่ชัด แต่มันเต็มไปด้วยความรัก เหมือนเสียงที่ดังขึ้นจากจดหมายที่ยังไม่ถูกเปิด จากภาพถ่ายที่ยังไม่เคยมองตรงๆ และจากความรู้สึกที่ยังไม่เคยยอมรับอย่างแท้จริง ในวินาทีนั้น ผมเริ่มเข้าใจว่า เสียงที่แท้จริงอาจไม่จำเป็นต้องมาจากการได้ยิน มันคือเสียงที่ใจเราฟังออก เสียงที่พูดกับเรา เพียงแต่เราเคยเงียบเกินกว่าจะรับฟังมัน ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา ผมเริ่มฟังหัวใจตัวเองอีกครั้ง และในความเงียบมันก็มีเสียงมากมายซ่อนอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าในวันเกิดเหตุ ผมกับขวัญทะเลาะกันอย่างรุนแรง เราเถียงกันเรื่องเล็กน้อยที่สะสมมานาน เรื่องงาน เรื่องเวลาที่ให้กันไม่พอ เรื่องอนาคตที่ยังไม่ลงตัว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องพวกนั้นเลย มันคือความรู้สึกที่ผมเก็บไว้ลึกที่สุด ผมรู้ตัวมานานว่าขวัญกำลังลังเลกับความสัมพันธ์ของเรา เธอเคยพูดอ้อมๆว่าอยากห่างกันสักพัก อยากมีเวลาให้ตัวเอง แต่ผมแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ เพราะกลัวจะเสียเธอไปจริงๆ วันนั้นก่อนขึ้นรถ เรามีปากเสียงกันเรื่องที่เธอจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดตามงานใหม่ ผมไม่อยากให้เธอไป ไม่ใช่เพราะเป็นห่วง แต่เพราะผมกลัวเธอจะไปโดยไม่มีผมในชีวิตอีกต่อไป ผมพูดออกไปด้วยอารมณ์ว่า ถ้าเธออยากไปนัก ก็ไปเลย คำพูดนั้นผมจำได้ขึ้นใจ เพราะมันเป็นคำพูดสุดท้ายที่ผมพูดกับเธอ ก่อนที่เธอจะขึ้นรถมาเงียบๆ นั่งข้างผม โดยไม่พูดอะไรสักคำ เธอร้องไห้เงียบๆ อยู่ข้างผมบนรถ แต่ผมกลับเลือกที่จะขับรถต่อไป โดยไม่มองเธอ ไม่ฟังเธอ ไม่พูดคำขอโทษ เพราะในใจผมยังเต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธ และความดื้อรั้น ระหว่างขับรถ ผมสังเกตว่าเธอเขียนบางอย่างลงในสมุดเล่มเล็กของเธอ แล้วรีบเก็บมันไว้ในกระเป๋า เหมือนบันทึกหรือจดหมายบางอย่างที่ไม่อยากให้ผมเห็น ตอนเราหยุดติดไฟแดง เธอหันมามองผมครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในแววตานั้นมันเหมือนจะพูดว่า เธอจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ แต่ผมก็ยังเงียบ และเมินหน้าหนี ผมขับเร็วขึ้นเล็กน้อยเพราะอารมณ์ร้อน แต่คิดว่าอยากให้ถึงบ้านเร็วๆ และได้แยกย้ายกันไปพัก แล้วค่อยคุยกันพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้มันไม่มีอีกแล้ว เสียงร้องเตือนของเธอในวินาทีนั้น คือเสียงที่ผมไม่มีวันลืม เธอห่วงผม แม้ในวินาทีสุดท้าย ในขณะที่ผมยังโกรธเธออยู่ด้วยซ้ำ และนั่นคือความผิดที่ผมไม่เคยพูดกับใคร ความผิดที่ผมปล่อยให้เธอจากไป ทั้งที่หัวใจของเธอยังมีคำถามมากมายที่รอคำตอบจากผม ความผิดที่ผมรู้ตัวเองว่าเป็นต้นเหตุของการทะเลาะ และผมคือคนที่ไม่เคยกล้าพูดคำว่า อย่าไป แม้จะอยากพูดมากแค่ไหนก็ตาม ใช่ คำพูดที่ผมอยากเปลี่ยนที่สุดในชีวิตคือ ประโยคนั้น ถ้าเธออยากไปนัก ก็ไปเลย ผมอยากย้อนกลับไปพูดว่า อย่าไปเลยนะขวัญ อยู่กับเราต่อได้ไหม ถ้าเธอยังลังเล ฉันจะพยายามใหม่ เราเริ่มกันใหม่ได้ไหม แต่ผมพูดไม่ทัน และผมไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์นั้น ผมเพิ่งกล้าเปิดกระเป๋าใบเดิมของเธอที่ยังวางอยู่ตรงหัวเตียง กระเป๋าที่ผมไม่เคยกล้าแตะ ผมเจอสมุดเล่มนั้น มันเล่มเล็กๆ หน้าปกสีฟ้า มีรอยขีดเขียนเต็มไปหมด ในหน้าสุดท้ายของเล่ม มีถ้อยคำที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นชั่วขณะ ธันวา ถ้าเราห่างกันจริงๆ อย่าคิดว่าฉันเลิกรักเธอนะ บางทีเราแค่เหนื่อย และไม่รู้วิธีจะกอดกัน ในวันที่เหนื่อย ถ้าเธอพูดสักคำว่า รั้ง ฉันจะอยู่ แต่ถ้าเธอเงียบ ฉันก็จะเดินออกมาอย่างเงียบๆเช่นกัน ฉันรักเธอ แม้ในวันที่เราทะเลาะกันที่สุด ผมนั่งถือสมุดเล่มนั้นแนบอกอยู่นาน น้ำตาไหล แบบที่ไม่เคยไหลมาก่อน มันเป็นเสียงที่ดังที่สุดในหัวผม แม้ผมจะไม่ได้ยินมันจริงๆ เพราะขวัญเขียนมันไว้ด้วยหัวใจ วันหนึ่ง แม่ของขวัญโทรมาหาผม เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่พิธีศพ ผมลังเล แต่ก็เดินทางไปหาท่านที่บ้าน ท่านเงียบขรึมกว่าที่ผมจำได้ แต่ในแววตายังอบอุ่นแบบเดิม หลังจากนั่งเงียบกันอยู่นาน ท่านยื่นกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งให้ผม ขวัญฝากไว้ว่าจะให้ในวันเกิดของลูก ผมนิ่งงันไปครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆเปิดกล่องนั้นออก ข้างในคือเครื่องบันทึกเสียงเล็กๆ สีขาวซีด ผมเปิดมันโดยไม่รู้ว่าจะได้ยินอะไรหรือไม่ เพราะผมไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว แต่เมื่อเห็นไฟกระพริบ และเห็นปากของขวัญในคลิปเคลื่อนไหว ผมกลับได้ยินเธอในหัวอย่างชัดเจน ถึงธันวาไม่ว่าเราจะเงียบใส่กันไปกี่ครั้ง ขอให้รู้ไว้ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ผมนั่งอยู่กับกล่องนั้นทั้งคืน ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสะอื้น แต่หัวใจเหมือนจะระเบิดออกมาจากอก ผมค่อยๆหยิบเครื่องบันทึกเสียงมากอดไว้แน่น ราวกับมันคือลมหายใจสุดท้ายของเธอ ที่ยังพอมีเหลืออยู่ ในความเงียบที่ยาวนานนั้น ผมได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในคำพูด ไม่ได้อยู่ในเสียงที่ดังที่สุด แต่มันอยู่ในการกระทำเล็กๆ การให้อภัย และการเลือกจะอยู่ แม้ไม่มีคำสัญญา มันคือการฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยหู และมันคือเสียงของความรักที่ยังคงอยู่ แม้เจ้าของเสียงจะจากไปแล้ว หลังจากคืนที่ผมนั่งอยู่กับเครื่องบันทึกเสียงของเธอ ผมก็รู้แล้วว่าถึงเวลาที่ผมต้องลุกขึ้น แม้จะยังเดินไม่มั่นคง ถึงเวลาที่ผมต้องอยู่ต่อ แม้จะยังเจ็บ ถึงเวลาที่ต้องก้าวไปข้างหน้า โดยที่รู้ว่าเธอจะไม่เดินเคียงข้างผมอีกแล้ว ผมเริ่มใช้ชีวิตทีละวัน ไม่รีบร้อน ไม่ฝืนยิ้ม แต่ก็ไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิด จนลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกันมากแค่ไหน ผมเริ่มกลับไปยังที่ที่เราสองคนเคยไป ไปที่ร้านกาแฟที่เธอสั่งผิดเมนูตอนเจอกันครั้งแรก ไปที่สวนที่เธอเคยวิ่งเล่นเหมือนเด็ก เวลาอากาศดี ไปที่ทะเลที่เธอเคยวาดฝันว่าเราจะนั่งมองพระอาทิตย์ตกด้วยกัน และในวันหนึ่งผมก็ไปที่ทะเลนั้น คลื่นลมยังพัดเหมือนเดิม แต่ผมกลับรู้สึกว่าเธอนั่งอยู่ข้างๆ ไม่ใช่ในรูปแบบของร่างกาย แต่เป็นความรู้สึก ความสงบแบบเดียวกับตอนที่เรานั่งด้วยกันครั้งสุดท้าย ผมถือจดหมายฉบับหนึ่งในมือ มันไม่ใช่จดหมายของเธอ แต่เป็นจดหมายของผม เขียนถึงเธอ ในวันที่ผมพร้อมจะพูดทุกอย่างที่ไม่เคยพูด คำขอโทษ คำขอบคุณ คำรัก และคำลา ขวัญ ผมขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณที่ให้อภัย แม้ในตอนที่ผมยังไม่เคยให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่ยังอยู่กับผมในความเงียบ ผมจะไม่หยุดคิดถึงคุณ แต่ผมจะเริ่มมีชีวิตในแบบที่คุณอยากให้ผมมี อย่างเข้มแข็ง อย่างอ่อนโยน อย่างมีความหมาย ผมจะเงียบต่อไป แต่ในความเงียบนั้นจะเต็มไปด้วยเสียงของขวัญ ผมปล่อยจดหมายนั้นให้ลมทะเลพัดพาไป มันลอยขึ้นไปเบาๆ ก่อนจะลับตาไปกับแสงสุดท้ายของวัน แล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ร้องไห้ แต่หัวใจเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็น ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กลัวความเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบ ผมได้ยินเสียงเธอเสมอ และในความเงียบที่ยาวนานที่สุดนี้ ผมก็ได้ยินตัวเองชัดเจนที่สุดเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะคะ